วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอย
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแม่คะใส่ถุงแป๊บนึงจ้ะ ใส่เลย ของพี่เขากี่อันนะสาม
สองสองอัน
สองอันพี่ขิงเอาหมดไหมคะ
ได้ค่ะของพี่กี่ไม้จ๊ะ กี่ไม้ฝั่งนี้
ได้เท่าไหร่แล้วเกอ
สาม สี่
เกอเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
หาย
เท่าไหร่อ่ะ
เออประมาณสัก ร้อยกว่าแล้ว
เหรอ
ร้อยกว่า
เก็บตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เออหกโมง
หกโมง เมื่อไหร่จะนับเสร็จเนี่ย นับในใจไว้เพื่อนหลงมาแล้วเนี่ย ดูดิไม่เสร็จสักทีเนี่ย
สิบเออ
อ่า
เก้าสิบห้า หก เจ็ด
เนี่ยเกอร์ทำกองละสิบไว้อะเหมือนอาตองบอกอะกองละสิบกองละสิบอะแล้วค่อยนับทีเดียว แล้วมันก็นับในใจด้วยเพื่อนนับไม่เสร็จสักทีเนี่ย หลงเนี่ย นี่นะฮะ เก็บเงินนะครับตรวจเก็บเงินในกระทงนะครับตั้งแต่หกโมงเย็น นะครับมาดูนะฮะมันจะนับเสร็จไหมครับวันนี้ โอเคครับตอนนี้ได้กระทงมาแล้วครับ จะไปลอยแล้วตอนนี้แต่รู้สึกว่าเหมือนมีคนตามมานะครับ ก็ จะมา จะมาเก็บเหรียญในกระทงใช่ไหม
ฮะ
จะเก็บเหรียญในกระทงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวให้อาตองลอยเสร็จก่อนนะ
อืมอย่าไกลนะ
โอเคไหม ให้อธิษฐานเสร็จก่อนไม่เอาโอเคปะ
กี่บาทอะ
ฮะไม่บอก นะให้กระทงลอยไปก่อนนะกระโดดนะโอเคปะ โอเคนะ ไปเลยครับ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมา
ตรงลื่นนะตรงนี้ลื่นนะ
โอ้เกอร์รีบไปเปล่าวะ รีบนะเนี่ยเกอร์ จะรีบไปไหนเนี่ย
ไปกี่บาทเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก่อนให้กระทงลอยก่อน
จะจมน้ำตาย
เดี๋ยวก่อนนี่ให้ไปถึงไหนเลย
<laughs> ไปถึงแล้วนะ
แม่งใจร้อนว่ะ
ไหนรถแล้วไง
เอาเลยเหรอ
ใช่
ลอยไปน้ำเงาเลยเหรอ
ใช่ มันจะมีจักบาทไหมนะ
ฮะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
มาหาดูดิ
เออไม่มี
<laughs> ไปไปปล่อยกระทงไปให้ตองไม่ได้ใส่ให้ตองไม่ได้ใส่
เอา
ให้ตองไม่ได้ใส่
ทำไม
ได้กี่บาทมีกี่บาทในกระทง
ศูนย์
ศูนย์บาท ไม่มีสักบาทเลยเซ็งไหม
ไม่
ฮะ นี่นี่มามามาเอากระตองนี้มาตองไม่ได้ใส่แล้วตองอยากให้เนี่ย นี่เมานี่เงาไหมเนี่ย
เอาค่ะ
อ๋อ
ผมครับ
ตองให้ร้อยหนึ่ง โอเคนะ โอเคครับผม